ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นที่เคารพรักทุกท่านครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ วันนี้พวกเราลงพื้นที่มากับผู้ช่วยหาเสียงป้ายแดง อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลกับทนายป๊อกวีรนันท์ครับวันนี้พวกเรามาหาเสียงกับพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดเทศบาลบางลำพูครับมาทักทายมาสวัสดีโบกไม้โบกมือกับพวกเราได้นะครับ
คนเดิม ก็จะเราไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
ตาย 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 ตาย